ในสายตาเจ้า ความฮักเน่าเน่า คุณค่ามันบ่พอบาท ครับ หัวมัน หัวมัน ดูหัวมันครับ ฝนบ่ดีครับ หัวมันเหลือครับ เจ้าเอาอีหยังน้อวัด ว่าเขาฮักเจ้ามากกว่า เสื้อผ้าของมีค่าหรือว่าหัวใจที่ทุ่มเทไป ถึงบ่ได้ร่ำรวยจั่งเขา ก็พร้อมให้เจ้าเอาเบิดหัวใจ ตายแทนได้ถ้าเจ้าต้องการ โอ้ บ่มีค่า คงสิบ่สม คงสู้เขาบ่ได้ แค่เหรียญเก่า 25 สตางค์ เขาก็บ่ได้ ไผบ่ได้คือจั่งแบงค์พัน ล็อกไว้บ่ได้ครับ หลุด <laughs> คุณค่ามันบ่พอบาท บ่พอบาทในสายตาเจ้า คุณค่ามันบ่พอ ครับ การทำงานครับ ต้องค่อยเฮ็ดค่อยไปครับ ฟ้าวบ่ได้ครับ เฮ็ดงานให้มันม่วนกับงานครับ มันจั่งบ่เมื่อย สิบ่เป็นหยังหลาย ไปก็มีแต่แพ้กับเจ้า ในนี้บ่ได้ ตั้งเป็นฮักคือเก่า แต่ที่เจ้าก็เขาเป็นตา ก็บ่เป็นหยังหลาย สิลืมน้องได้ เสียเวลาเพื่ออธิบาย ไปก็ฟ้าวไปซะ เศร้าฮักบ่ได้ไปนำกันแล้ว คือสิแจวไปผู้เดียว คงสิจ่มอยู่เบิดปี ว่าสิไปขอให้น้องนั้นไปดี เรื่องธรรมดา ท่าทางว่าจะยังโอเคไหม จักแม่นหมาโตใด สิยินดีคันถืกตา เลิกดีไปซะเด้ออ้ายลา ก่อนน้ำตาของอ้ายสิไหล ตึงมาได้เจ็ดแถวครับ กอหนึ่ง อุ้ย กอหนึ่งเจ็ดครับ หกครับ ฟ้าวไปซะ นี่สิครับ ผมก็สิมัด มัดไปครับ มัดไปเพื่อให้มันอันนี้ครับ มันตึงครับ แต่ว่าอยู่บ่ คือสักบ่ลง <laughs> โอ้ ไปครับ มันบ่ล็อกไว้มันสิหลุด ลมพัดบ่ครับ ล็อกไว้นำ เสียบนำ แจวไปผู้เดียวคงสิจ่มอยู่เบิดปี ก็ล็อกไว้เป็นตาข้าง ข้าง ข้างครับ ก็ล็อกไปข้างนี้ครับ ให้มันลมมันดันไปทางหนึ่งครับ ดันครับ มีอยู่ 29 คู่ครับ เหมือนสิได้คู่ละ กอละเก้า บ่ได้ กอ อุ้ย ว่าแล้วมัน 100 กว่าเม็ดเนาะ มันต้องเปลี่ยนแปลงครับไปตามเวลาครับ ตามสภาพอากาศครับ บ่เปลี่ยนบ่ได้ครับ บางเทื่อฝนบ่ตรงครับ ซุมื้อฝนมาบ่ถูกยามครับ ฝนหลงยามครับ คนหลงใจ คนหลายใจ คนหลายฮัก คนหลงคำครับ ไปนำคนเบิดล่ะครับ ฝนก็ได้ <laughs> เป็นคือกันเบิดล่ะ ผู้ติดตามในยามน้องเจ็บจาก หัวมันครับ หัวมัน ครับ หัวมัน ผ่านครับ หัวมันก็ได้ สิเก็บไปให้ไกลครับมัน เดี๋ยวก่อน กันบ่ได้ ตัวนี้สิคู่ถี่กว่ามั้ง นี่ครับ กดหัวใจให้เจ้านำนำ คำว่าคิดฮอดหลาย บ่ได้ ผ่านอ้ายนอกสายตา เห็นน้องอัปเดตโปรไฟล์ น้ำตาก็ไหลออกมา ยิ่งนั่งน้ำตาก็คือตูนตลา ซากเจ้าของ ยามน้องเจ็บจากเขา ไว้ทักหาเวลายามเหงา ก็เท่านั้นล่ะ ไปคอมเมนต์ เตะฟัด ที่กับหัวมัน